หรือว่าตอนที่คุณติ๊กคุณไม่มีสติ ใช่คุณก็รู้ว่าเราขนหาสลากมาเราเหนื่อยเราเก็บให้เราทำให้ทุกอย่าง
อืม
คุณก็รู้ว่าเรามีค่าบริการ คุณก็ติ๊กว่ายินดีจ่าย
ครับ
คุณก็โอนเองอยู่กับมือ
อืม
หรือว่าตอนที่คุณติ๊กคุณไม่มีสติ
หรือว่าตอนที่คุณติ๊กคุณไม่มีสติ
อืม ครับ
ครับ
พี่พี่
มันเสียเวลาทำมาหากินผม
อืมพี่น็อตครับ
แล้วผมว่าจริงๆไม่น่ามาสนใจคดีจำหน่ายสลากเกินราคาหรอกครับ
อืม
อยากให้นักข่าวทุกคนเข้าไปดู เฟซบุ๊ก ผมน็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ตอนนี้มีตำรวจจากทั่วประเทศ ไปคุกคามลูกค้าผมถึงหน้าบ้าน
อืม
บังคับให้มาเป็นพยานเอาผิดผมฐานจำหน่ายสลากเกินราคา
อืม
โดยอ้างว่าเป็นคำสั่ง
อืม
ของใครนะ ของตลนะฮะ
อืม
ก็ยังยืนยันว่าถูกกลั่นแกล้งอยู่ดีใช่ไหมครับตรงนี้
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าใครกลั่นแกล้งผมหรือเปล่าแต่ผมยืนยันว่าผมไม่ได้จำหน่ายสลากเกินราคา
เรามองว่าวิธีที่ตำรวจทำกับทางลูกค้า
ไม่ถูกแน่นอนอยู่แล้วครับอยู่ๆคุณจะไปหน้าบ้านลูกค้าบางรายไปสองสามทุ่ม
อืม
แล้วไปบอกให้เขามาเป็นพยานในคดีจำหน่ายสลากเกินราคาลูกค้าผมก็ด่ากลับ บอกว่าเขาเต็มใจซื้อ
อืม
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 เขาเต็มใจอยู่แล้วเพราะเขาติ๊กเองลูกค้าจะโดนผมฟ้องกลับด้วยถ้าสมมุติว่าผมไม่คิดอะไรอ่ะ
อืม
อืม
ไม่แต่งเครื่องแบบด้วยครับใส่หมวกตำรวจไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พฤติกรรมที่เกิดขึ้นมันมันเหมือนไม่ใช่ตำรวจจนลูกค้าผมแบบกังวลน่ะ
มีกี่รายคะเบื้องต้นที่ได้ทราบมา
อืม
โอ้โห มากกว่ามากกว่าห้าสิบอะครับทุกสอนอทั่วประเทศอะครับ
อืม พี่น็อตครับมองว่าเขาเลือกแพลตฟอร์มเฉพาะของพี่ไหมฮะแค่ขายสลาก
เขาไม่ได้เลือกนะแต่เขาจับของผมที่เดียว
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้มีโอกาสจะให้ทางลูกค้าฟ้องกลับหรืออะไรยังไง
ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับมันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าอยู่แล้วเราคงไม่ไปบังคับลูกค้าแต่ถ้าผมบอกถ้าฝากดังตรงนี้ก็ลูกค้าสามารถปฏิเสธการเป็นพยานได้นะครับเสียเวลาครับต้องไปสอนอแล้วเดี๋ยวต้องไปขึ้นศาลต้องไปชนกับศาลกับกับผมบนศาลแล้วยังไงคุณก็ติ๊กอยู่แล้วว่าคุณยินดีสนับสนุน
อืม อืม
ลอตเตอรี่ผมมาขายแปดสิบบาทมันเสียเวลาครับ
อืม
สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือผมจะต้องเสียเวลาเดินทางทั่วประเทศไปรับทราบข้อกล่าวหา แล้วผมโดนอายัดบัญชีหมดแล้วผมไม่มีเงินเนี่ย ผมจะทำยังไงผมยังเครียดอยู่เลย
อืม อืม
ครับ
ขั้นขั้นขั้นตอนคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดเนี้ยพี่น็อตพอจะสรุปสั้นๆหน่อยได้ไหมครับว่ายังไง
สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือวันนี้เราคัดแยกลอตเตอรี่กันอยู่เนาะจะเสร็จประมาณวันอาทิตย์
ครับ
แล้ววันจันทร์เราก็จะขึ้นเงิน ก็จะน่าจะเสร็จเย็นวันจันทร์เราจะเริ่มโอนเงินให้ลูกค้าเลยไม่เกินวันอังคารได้เงินแน่นอนครับ
อืม อืม อืมลูกค้า
ไม่ไม่มีไม่มีใครโทรไปหานะครับ
ไม่ไม่มีดีเอสไอ
ไม่มีใครโทรไปหาไม่ต้องจ่ายตังก่อนนะครับเพียงแต่ว่างวดนี้ลอตเตอรี่ไม่ได้อยู่ในควบคุมของเรา
อืม อืมอืม ครับ
แล้วก็เราโดนล็อกบัญชีบริษัทเราก็คงจะต้องหักภาษี ศูนย์จุดห้า นะที่จ่าย
อืม
ตามปกติครับแล้วก็สำหรับรางวัลที่หนึ่งตอนนี้ลูกค้ามาถึงออฟฟิศแล้วมารอรับขอรับใบจริงเพื่อไปขึ้นเอง
อืม อืมครับโอ้
ครับผม
ตำรวจได้มีการพูดถึงกรณีเรื่องจดภาษีจดทะเบียนภาษีไหมครับตรงนี้
จดภาษีอะไรครับ
บริษัท
ของบริษัทอะครับที่ถูกต้องหรือไม่อะไรเงี้ยครับ
บริษัท
ผมก็จ่ายหมดนะครับ
อืม
อื
ภาษีผมจดถูกต้องจ่ายครบครับ ครับผม
โอเค ได้ครับพี่น็อตครับขอบคุณครับ
โอเค ขออนุญาตถามค่ะแต่ว่าเห็น ดี เอส ไอ เขาเตรียมที่จะอายัดทรัพย์สินอื่นๆนอกจากบัญชีธนาคารแล้วอะค่ะ
ก็อายัดแล้วครับอายัดแล้วครับ
มีบ้านมีอะไรยังไงบ้าง
เขาอายัดแล้วครับ ก็น่าจะมีฮะมีบ้านมีคอนโดครับ ครับ
อืม
เขาให้ไปชี้แจงอะไรยังไงกำหนดระยะเวลากี่วัน
ไม่มีครับไม่มีก็ตอนนี้เราก็ให้การแล้วก็รับรับรับไอ้ปฏิเสธข้อกล่าวหาไปแล้วขั้นตอนต่อไปก็น่าจะขึ้นสู่กระบวนการเนาะ อ่าขั้นตอนต่อไปก็คงไปอัยการแล้วก็ขึ้นศาลไปครับ
อืม
ก็คงใช้เวลานิดหน่อยครับ
คือตอนคนตอนนี้เหมือนรอการกลับมาของกองสลากพลัสเป็นไปได้ไหมคะว่า กองสลากพลัสอาจจะกลับมาขายอีก
ก็ต้องดูตามข้อกฎหมายครับลูกค้ายังให้การสนับสนุนผมอยู่
อืม
ผมก็คงยังต้องต้องหาทางทำมาหากินต่อไป
อืม
ฝากด้วยแล้วกันนะตอนนี้ผมไม่มีเงินเลย
อืม
ผมจำเป็นต้องหาเงินบริสุทธิ์มาเพื่อใช้เงินที่ไม่เกี่ยวกับการทำอย่างที่เขากล่าวหา
ครับ
เดี๋ยวผมจะเริ่มขายเสื้อ
อืม
นะฮะ
เสื้อแดงเนี่ยเหรอ
เสื้อแดงเนี่ยฮะ
กองสลากพลัส
กองสลากพลัสเดี๋ยวเราจะขายเสื้อ
ตัวเท่าไหร่
ฝากเลยครับสองร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เก้าเก้า
เสื้อเนื้อดีครับแล้วก็ นั่นแหละฮะจะเป็นทุนในการเดินไปรับทราบข้อกล่าวหาทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็จะทำบล็อกท่องเที่ยวเลย
อืม
นะฮะเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤตเอ้ยวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ลงข่าวขายเสื้อให้ด้วยนะ
แล้วเรื่องตั้งพรรคการเมืองยังลุยต่อไหมคะ
อ่ารอประกาศราชกิจจาครับรอประกาศ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ